ครับ
ถ้ามันบิดมาฝั่งนี้ไอ้นี่ก็จะไปตีกับใบพัดอีกเวลามันงอ
อ่าอ่า อ่า
นี่งอมันจะงอไง สมมุติว่าสมมุติว่าอ่ะอ่ะทีนี้จะกลางกี่องศา ที่ผมบอกว่า ในนั้นเขาบอกว่าบวกสิบ
ลบบวกสิบลบสิบใช่ไหม
อ่าพี่ดูคำว่าบวกสิบตรงนี้ก่อน
อ่าบวกสิบครับผม
คำว่าบวกสิบเนี่ย เขาเขียนเส้นนี้ ให้ที่มันขนานกับตัวนี้นะจะสังเกตว่าทุกอย่างเนี่ยผมจะต้องบอกขนานกับโครงเหล็กนี้หมดเลยนะเพราะมันจะต้องไปขนานกับ
อืมครับครับ
แม่เหล็กขดลวดใบพัดสีแดงนี่คือใบพัดใช่ไหม
อ่าครับ
คำว่า ขนานนี่ก็เอ่อคำว่า เก้าสิบองศาเนี่ยจากการขนานของมันเนี่ยเก้าสิบเนี่ยมันต้องบวกอีกสิบ พี่พี่เข้าใจตรงนี้เนาะ
เข้าใจ
ปากกาแดงก็มาเนี่ย เหล็กไม้บรรทัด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 อ่ะนี่ เอาเก้าสิบคือตรงนี้นะ จากจุดหมุนนะพี่
ครับ
จากจุดหมุนตรงเนี้ย หรืออ้างอิงตรงไหนก็ได้อ่า เห็นไหมแสดงว่า จากใบพัดตัวนี้ นี่นี่แสดงว่ามุมเนี้ยมันเท่ากับ
เก้าสิบองศา
เก้าสิบองศาถูกไหม ขนานกับใบพัด ขนานกับโครงเหล็กเมื่อกี้เหมือนเราจะหาองศาสามสิบห้าองศาเหมือนกันเราก็ต้องเราต้องยึดตัวนี้อิงตัวนี้เป็นหลัก
โอเค
อิงเซนอิง center ตัวนี้เป็นหลัก แต่ ขนานอิงอิงตัวนี้เป็นหลักแต่เวลาจุดหมุนเนี่ยไม่ไม่มาอิงตัวนี้ ถ้าผมจะมาอิงตัวนี้แต่ว่าผมก็ต้องขยับทั้งหมดมาใช่ไหม ตรงนี้ห่างมาห้านิ้วตรงนี้ก็ห่างมาห้านิ้วห่างมาสามนิ้วตรงนี้ก็ต้องห่างสามนิ้วเพราะผมอิงตัวนี้เป็นหลักถูกไหมพี่
ใช่
อ่าของจริงมันจะเป็นยังไงของจริงมันจะเป็นแบบนี้ ผมก็ยังอิงตัวนี้อยู่ไหม
อ่า ให้มันขนานกับแกนตรงนั้น
ผมยังอิงตัวนี้อยู่ไหมผมก็ยังอิงตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าผมเอาจับตัวเนี้ย มาอิงตรงจุดนี้แทนจุดหมุนนี้แทน
จุดหมุนคือ
หางเสือมันจะหมุนนี่
จุดนี้ อ่าอ่า
ไอ้นี่หมุนหลบลมแต่นี่หมุนหางเสือหมุนของหางเสือ
ครับ
จับจับตรงนี้ก่อน
แกนต้องหมุนไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันจะได้แบ่งตรงนี้
เดี๋ยวนะ อ่าจับนิ่งๆนะ ขยับมาหาอาจารย์บิดมาขอยุด ส่วนผมเอาผมเอาแกนกลางตรงนี้นะพี่
ครับครับ
แกนกลางนี่นะ
ครับ
ผมเท่านี้นะ ตรงนี้ผมก็ต้องเท่านี้เหมือนกันนะ พี่นึก
อ่า
โอเค
ภาพออกใช่ไหมมันถึงจะขนานกับตัวนี้ถูกไหมครับ แต่จุดหมุนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันเก้าสิบ ตรงนี้มันเก้าสิบแล้วก็บวกตรงนี้สิบเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น พี่จับตรงนี้ผม พี่จับมาให้ผมบิดขึ้นมาบิดขึ้นมา พี่ไม่ต้องจับตรงนี้ งอมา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 อีกงอมาอีกงอมาอีก ให้อยู่ตรงเดี๋ยวนะพอพอ ให้ตัวนี้อยู่ตรงกึ่งกลาง ให้คนนี้พี่เขาเป็นคนจับเอาวงเวียนไหมอาจารย์ จริงๆเวลาผมทำงานเนี่ยผมจะเอาออกออกเหล็กยันไว้
เอาเพื่อไม่ให้มันเคลื่อน
อ่าเวลาผมทำงานผมจะยึดตรงไหนผมอ่ะโอเคอยู่ละ อ่านี้นะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งศูนย์ สิบยี่สิบมันก็กลับได้
ผมเห็นใสๆอยู่นู่นนะพี่
ศูนย์
หลังอาจารย์นะโต๊ะหนังสือน่ะ
อาจารย์จะปั๊มปั๊มนึง
เนี่ยจะหายง่ายกว่าพี่
ปั๊มนึงครับอาจารย์ปั๊มนึงปั๊มนึง
อันนั้นมันมันไม่นับต่อ ไหนดูซิอ่านี่ก็ได้มา
ลองดูสิลองดูสิ
นี่มันใสฮะจะเห็นตัวเลขได้ง่าย
ศูนย์แล้วก็
ดูวงใน
เก้าสิบอ่ะ
อ่ะเอาใหม่อาจารย์มาเริ่มใหม่
ขนาดเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่จะถอย
อ่าผมไม่ถอย
แป๊บนึง
ครับ
เรามีหน้าที่ประคองตัวนี้นะ โดยเอาตัวนี้อยู่ตรงนี้ ขยับมาหาอาจารย์นี่นะบิดมาไม่ใช่อ่ะอยู่นิ่งๆอยู่อย่างนี้ แล้วขยับแบบนี้นะ
คือให้อยู่ตรงกลางใช่ไหมตรงนี้ตรงตรงกลางนะกลางท่อ
อ่านิ่ง อ่าตรงกลาง อันนี้ศูนย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ศูนย์
ถ้ากลางไปก็คือเก้าสิบนะครับตามตำรา
อ่า
แล้วใครบวกอีกสิบ
ก็เป็นหนึ่งร้อยพอดี
อ่า เดี๋ยวนะ พี่ขยับ พี่ขยับแนวเนี้ย ให้มันตรงกับร้อยอ่ะ
กลางท่อเหมือนกัน
ใช่อ่ะพี่หมุนนะ วนวนวน
อ่าตรงแล้ว
ตรงยัง
ตรงแล้วครับ
ถ้าตรงปั๊บพี่ก็ออกเหล็กตรงนี้แป๊กเลย
เหล็กตรงไหนครับ เหล็กเหล็กเส้นข้างๆเหรอครับ
เหล็กตัวนี้ ใช่ก็แป๊ก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนื่องจากมันไม่ใช่ของมัน
แป๊บนึงออกเหล็กไปหมด
แสดงว่าไอ้ไอ้ร้อยไอ้ร้อยเนี่ยมันต้องวิ่งผ่านลงมาตรงนี้ด้วยสิครับอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปสนใจมัน
ที่สิบ
ตอนตอนนี้ ตอนนี้ได้ร้อยยัง
ได้แล้วอ่ะ
สมมติได้ร้อยพี่เอาเหล็กมาแปะตรงนี้เลย
ครับ
แปะให้เสมอตัวนี้ไว้
ยึดเลย
พี่มาแท็กตรงนี้ จับตรงนี้ยึดมันจะไปตรงตำแหน่งไหนอะไรในช่างของมัน
อืมอืมอืม อ่า
พี่ก็แท็กแท็ก
ให้มันให้มันยันเหล็กตัวนี้ไว้
อ่า
อ่า
พอพี่ปล่อยมือเหล็กตัวนี้มันก็จะยันอยู่
ยันตัวแค่นี้ออก
อ่าพี่ลองปล่อยมือดิอ่ะ
อ่า
เห็นไหมครับ มันก็ไม่ไปไหนแล้วเห็นไหม
ไม่ไปไหน
อ่า มันกลางในนี้
อ๋อ
อ่ะพี่ลองจับงอขึ้นมาหาผมดิ เห็นไหมมันก็ไปกันหมดเห็นไหม อ่ะมันก็ไปหมดงออีกครับ งอสูงๆเลยเห็นไหมตัวนี้ก็ไปด้วยใช่ไหมอ่ะกลาง
แต่เวลาเวลากลับมามันก็อยู่แค่นี้สิบองศา
อ่ามันก็อยู่อยู่ที่ร้อยองศาเท่านั้นเอง
อ๋ออีกฝั่งใช่ไหมอีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะสิ
อย่าเพิ่งเอาฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเค
เอาฝั่งนี้ก่อน
โอเคโอเค
ก็แสดงว่ามันกลางร้อยถูกแล้วใช่ไหมอ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาใหม่
คือพยายามให้ให้ยันเนี่ยจะถ่ายไป เดี๋ยว
เออโอเคเห็น
เดี๋ยวนะ
เอาเหล็กเอาเหล็กชิ้นนี้มายันที่นี่แล้ว
ละเห็นละ
อ้าว
ก็แล้วก็เชื่อมเลย
พอมัน อ่าไม่ต้องสนใจนู้นนะสมมติว่ากลางมาปุ๊บพอเจอเจอร้อย
ครับ ครับ สิบองศาอ่าเจอร้อย
เจอร้อยปั๊บ
หยุดเลย
มันไปไม่ได้แล้วเพราะมันติดตรงนี้นะเห็นไหมมันติดตรงนี้แล้วอ่าส่วนตำแหน่งนี้จะตำแหน่งอะไรช่างของมันเราเอาเอาร้อยตรงนี้
ไปไม่ได้ละโอเคโอเค อ่า อ่าโอเคครับผม
จุดหมุน เอาตัวนี้อิงกับตัวนี้
อ่า
กลางไปร้อย เจอตำแหน่งนี้เป็นเรื่องอะไรเอาเหล็กวางแปะให้ให้ให้แนบกับตัวนี้พอแนบเสร็จก็แตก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  พอกลางปุ๊บมันก็งัดเห็นไหมนะพี่ลองปล่อยสิอ่ะ เห็นไหมสมสมมติว่าได้นะร้อยหนึ่งเห็นไหมมันไม่ไปไหนละเห็นไหม
อ่าอ่าโอเค มันกลางได้เท่านี้
อ่า ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันหาองศานี้ได้แล้วก็เอาเหล็กมา แปะ
โอเค
พี่ยกออกกัน ยกออกเลย เดี๋ยวนะ อ่าจับจับตรงนี้ด้วย ต้องหนุนนิดนึงมันไม่งั้นมันไม่งั้นมันมันก็จะติดอ่าหนุนขึ้นมาอ่าจับคนเดียวเลยพี่พี่ให้พี่จับคนคนเดียวเลย
อ่า อืมอืมอืม
อ่า สมมุติว่า ขอไม้บรรทัดอันนึง
อ๋ออันนี้มันติดไม่ได้มันก็จะหมุนลำบากใช่ไหมครับต้องยกลอยให้ลอยนิดนึง
อ่า สมมุติว่า ผมวัดแล้วเนี่ยเก้าสิบบวกอีกสิบ
อ่า
อ่าพี่จับไม้บรรทัดไว้ผม ผมไม่ได้สนใจตัวนี้เลยนะ
ครับ
ปล่อยดิ อ่าผมไม่ได้สนใจตัวนี้เลยนะว่ากี่องศา
ที่อ่าโอเค
ผมรู้แต่ว่า ตรงนี้ ตัวนี้กับตัวนี้แล้วบวกอีกสิบเรียบร้อยปั๊บผมก็หาเหล็กอันหนึ่งมาแปะ แปะยังไงก็ได้ให้มันงัดกับตัวนี้ไว้อะ
อ่า
เห็นไหม
อ๋อไม่ต้องสนใจองศาองศาติดอย่างเดียว
อ่า พอมันงัดเรียบร้อยปุ๊บ
เชื่อมเลย
ผมก็แตกแตกแตก พอพี่ปล่อยมือไอ้นี่มันก็งัดไว้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหม โอเคไหมตรงนี้
โอเค
โอเคโอเค
อ่า อ่ะเอากลับอีกทีนี้ อ่ามานี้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 
รู้เรื่อง
พอมันหมุนมาปุ๊บพอมันจะกลาง
มันติดอ่ามันพอดีสิบอ่าครับครับด้านในอ่า
นะมันก็ติดล็อกตรงนี้ อ่า ทีนี้พายุมาอันนี้มันกลางกินลมอยู่นะ
อืม
พอพายุมาปั๊บหางเสือนี่ไม่ต้อง หางเสือไปทางนี้กังหันอยู่นี่ พอลมพัดมาปั๊บมันจะเกิดสมดุลโมเมนต์การเบี่ยงตัวพอดีเลยทั้งแรงเหวี่ยงแรงอะไร ลมมาลมมาแรงๆ ลมมาแรงๆ ลมมาแรงๆปั๊บ ลมมาแรงเนื่องจากตัวนี้มันให้ตัวได้ เดี๋ยวทาจระบีเข้าไปในลื่นปื๊ดเลย เห็นไหมครับลมถ้าไม่มีหางเสือลมพัดมา เนื่องจากจุดหมุนไม่อยู่ไม่ได้อยู่กึ่งกลาง ลมพัดมาปุ๊บมันก็ลู่ตามลมมาละเห็นไหม หางเสือ ขวางลมอยู่ ลมพัดมาปุ๊บหางเสือเป็นอิสระหางเสือก็หมุนลู่ลม หางเสือก็จะหมุนลู่ลม
ตีอืม
หางเสือก็ลู่ลมใบพัดก็ลู่ลมเห็นไหมครับลมพัดมาทางนี้นะ จะให้ลู่แค่ไหนล่ะถ้าถ้าไม่ล็อกเอาไว้เดี๋ยวมันก็มาตีหางเสือ เห็นไหมหางเสือมันยาวเนี่ย
อืมอืม
มาตีใบพัด ไอ้ข้างกลางใบก็ ต้านลม เพราะฉะนั้นเขาต้องบอกพยายามให้มาตรฐานสากลที่แบบได้เปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ คุณต้องขนานกับใบพัด คุณต้องขนานกับลู่ลมทุกอย่างต้องขนานกับลมหมดเลย แต่เนื่องจากองศาของเหล็กเห็นไหมครับเนี่ย
อืมมันไม่เป๊ะมันไม่ฟิต
เห็นไหม นอกจากคุณจะ กึ่งมิลเดียวสองมิลเข้าลงกึ่งเสียตังค์นะโอเคทำตามตำราเลยแต่ถ้าซื้อเหล็กสวม ซื้อเหล็กที่มันแบบฟิตสุดเท่านี้แหละมีขายในท้องตลาดเนี่ยมันให้ตัวได้
อืม
พอคุณขนานให้ตัวได้ตอนคุณวัดก็ขนานหรอกแต่พอคุณปล่อยมือเนี่ย นะมันยังให้ตัวได้
ไปละ
ผมเลยบอกว่าให้ลบสิบ จากขนานเนี่ยจากขนานกับตัวเนี้ย
ครับครับครับ
ให้ลบไปสักสิบพอมันให้ตัวได้มันก็จะอยู่กับประมาณนี้เห็นไหมฝรั่งทำตามผมหมดอ่ะ
อืม
ก็เหล็กมันให้ตัวได้เนี่ย
เดี๋ยวเข้าใจได้อืม
ตอนวัดเนี่ยมันก็เป๊ะอยู่นะเนี่ย แต่ไม่รู้มันถ่วงตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตอนวัดเราก็เชือกจับออกแน่นอย่างดีอ่ะแต่พอ พอปล่อยมือ พอมันให้มันให้ตัวได้อย่าลืมว่าหางเสือยาวเมตรยี่สิบเหมือนกันนะ
อ๋อหางเสือกับใบพัดความยาวต้องเท่ากัน
เอาแป๊บนึงให้อาจารย์นะ
นี่นะครับ แป๊บนึงครับพี่ขอเอาก็ได้ผมขอถ่ายแป๊บนึง
ระวังช้าๆไม่ต้องรีบ นั่นแหละแป๊บหางเสืออีกอันหนึ่งอันใหญ่ นิ้วสองหุ่นนี่แหละหางเสือ
โอเคหางเสือใช้นิ้วสองหุนนะครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปส่งลงรายละเอียด อย่าลืมว่า มันนี่ขนาดได้ไหมพี่
ครับครับ
พอมันให้ตัวได้เนี่ยพี่ดูสิ หางกับตัวเนี้ยหางกับใบพัดเนี่ยมันจะมาตีกัน
อ่าอ่า
มันจะมาฟันกัน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้อง ลบสิบ
ลบสิบ
แล้วพอมันให้ตัวมันก็จะแค่ขนาน
ครับครับ
อ่าแค่นี้เองเหตุผลเพราะว่า แป๊บมันไม่เสถียรเห็นไหมมันห่างกันเนี่ยมีวงอีกต้องสามมิลหุนหนึ่งอ่ะ
แป๊บไม่เสถียร อ่าอ่า
ผมไปถามร้านเหล็กร้านเหล็กเขาจะรู้ละเอียดเป๊ะเลยเอาเหล็กชิ้นชิ้นนี้สวมชิ้นนี้จะห่างกี่มิล นี่เราก็มาแก้ปัญหา โยกนี้นะสิบองศาจบเลย
อืมวัดก็วัดเหมือนเมื่อกี้เลย
วัดเหมือนเมื่อกี้แต่ว่า
ลบเอา
ให้ลบสิบจากตำรา แต่ถ้าไปดูตำราเล่มใหม่เนี่ยมันจะบอกลบสิบเรียบร้อยเลยเขาปรับเรียบร้อยแล้วปรับแค่ลบสิบเพิ่มสิบเลยเนี่ยขายละเล่มละพันห้า
โอเค เก้าสิบก็เหลือแปดสิบ
ขายทั่วโลกเลยครับ แล้วใครที่เป็นสาวกกังหันลมต้องซื้อแกหมด
แต่ผมผมทวนหน่อยนะทวนนิดนึงตอนที่อาจารย์ดึงขึ้นมามันมีฮะวัดจากตรงนี้แล้วต้องวัดจากนี้ก่อนไปฮะแล้วแล้วค่อยไปวัดจาก center ตรงนี้อีกทีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็คือผมย้าย
ให้มุมอยู่กึ่งกลางตรงนี้พี่
ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัว
ตอนตอนที่แกย้ายย้ายฉากเมื่อกี้เอาฉากฉาก
ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวอ้างอิงเฉยๆพี่
เออเดี๋ยวผมคือต้องทำอย่างหลักการนี้ใช่ไหมอาจารย์ตอนที่อ่าเริ่มที
นี้พี่
เดี๋ยวผมทำจิ๊กไว้อยู่พี่จะได้เข้าใจง่าย
นี้
ไม่ใช่ตอนแรกที่อาจารย์เขาอย่างนี้มา
อ่าคุยกันไปก่อนแล้วกัน
แล้วก็ แล้วก็มามาตรงนี้
ไม่นะพี่มันคือขนาดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือเก้าสิบแล้วใช่ไหม
เก้าสิบ
แล้วพี่เอาวงเวียนอ่ะคือตรงเนี้ยมันต้องอยู่กึ่งกลาง
ใช่วัดไปสิบแบบไม่ใช่พี่หมายถึงตอนตอนเริ่มตรงนี้ไงแกเมื่อกี้อาจารย์เขาเริ่มตรงนี้ใช่ไหมแล้วแกก็ถอยหลังมาเพื่อให้
คืออาการสมมุติว่าให้มันขนานเหมือนตัวนี้แค่นั้นเองพี่
อืม
ถ้าเกิดเราวัดตรงนี้ได้สิบเซนไอ้นี่ก็ต้องสิบเซนแต่สิบเซนตรงเนี้ยไอ้มุมเนี้ยมันต้องมาอยู่กึ่งกลางตรงนี้
อ่า มันอยู่ตรงนี้ตรงกลางตรงนี้
ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิบเซนถูกไหมพี่คือพูดง่ายเราดูอย่างเงี้ยมันขนาน
อ่าใช่ ขนาน
โอเคพอมันได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็วัดไอ้ไอ้กึ่งกลางตรงเนี้ย
ไปสามสิบไปสิบลบสิบอ่าไปสิบ
ไปอีกสิบ อ่ะบวกอีกสิบ
อ่าบวกสิบ
อ่าแล้วก็พอเราบวกสิบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาแท็กตรงนี้
อ่าครับอ่าครับ
เอออาจารย์บอกอย่างนั้น ส่วนอันนี้ก็ตรงกันข้ามถ้าเกิดเราลู่ลมอย่างนี้
เข้าใจ ครับ เอาเอาให้เข้าใจนะอย่าครับนะ
เข้าใจครับ
เข้าใจเนาะถ้าถ้าเกิดลู่ลมอย่างนี้ปุ๊บไอ้ฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะพี่
มันมันไม่
แบบมาอยู่แล้ว
อ่าเปลี่ยนไปก็จะมาอย่างนี้แล้วก็ไอ้นี้ก็จะบวกทางนี้แล้วทีเนี้ยเออเท่าที่ผมเข้าใจ
อ่าอ่า